วยนะคะ ทุกคนเขาเชื่อว่า ความเชื่อเกี่ยวกับ อะไรเขาเรียกอะไร ความเชื่อเกี่ยวกับ เอ๊ะพูดไม่ถูกอะ <laughs> ว่าเหมือนจะ ป้องกันหรือว่าขจัด สิ่งที่ไม่ดีไม่ดีที่จะ ตามเรากลับไปบ้านอะไรประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เท่าที่ฟังจากน้าเขาพูดให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับทับทิมนะคะ รถเอ๊ะใช่รถไหมเนี่ย รถสบายดีรถขอบใจหลายๆเด้อ รถก็จอดให้ เรา นิดหน่อยก็พอเนาะเพราะว่ารถก็ยุ่งอยู่เนาะ ไม่ต้องคุยก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะ ความเชื่อทาง ความเชื่อของคนโบราณนะคะ ทางพุทธศาสนานะเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ คนแก่คนเฒ่าเขาเชื่อว่าอย่างนั้นพอก็เล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับทับทิมไหนๆก็ดูทับทิมก่อนนะคะก่อนลงสวนเนาะ ก่อนลงสวนนะคะ ก็ชมทับทิมไปก่อน ถ้าใครเคยได้ยินเรื่องนี้ช่วยเม้นต์มาบอกครูพรด้วยนะ ตอนนี้กำลังแหงนหน้านะคะ เวลาพูดมันอาจจะเสียงแปลกๆนะ เพราะว่าต้นมันสูงนะครูพรก็ ตัวเตี้ยเนาะมันก็จะแหงนคอตั้งบ่าเลย <laughs> เนี่ยแหละนะคะ ใครเคยได้ยินที่ครูพรพูดช่วยเม้นต์มาด้วยนะคะว่าใช่ไหมเพราะครูพรเคยได้ยินแบบนี้จริง ๆนะคะ ผู้แก่ผู้เฒ่าเขาบอกอย่างนั้นนะคะว่าทับทิมเนี่ย ถ้าใครไม่เอาติดตัวไปงานขาวดำเขาก็พอกลับมาที่บ้านนะคะเขาก็เอา อะไรนะเอาน้ำใส่ ภาชนะมานะคะ เช่นกระมังหรือขันก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะเอา ทับทิมหนึ่งกิ่งนะคะ มาแบบ มาทำอะไรสักอย่างกับน้ำนั่นแหละนะคะพอจำไม่ได้แม่นเนาะนั่นแหละนะคะเขาก็จะ เอามา ทำเหมือนปะพรมน้ำมนต์อย่างนั้นเลยนะคะเขาก็จะเอามา เอาน้ำนะเอามาแตะแตะแตะหัว ที่คนที่ไปงานขาวดำอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนเข้าบ้านนะคะ ก่อนเข้าบ้าน ประมาณนั้นนะคะ <laughs> ดูดอกมันสวยมากเลยชอบชอบ มีใครเคยได้ยินบ้างช่วยเม้นต์มาบอกครูพรนิดนึง ก่อนลงสวนนะคะ ชมทับทิมไปก่อนนะ ทับทิม สยามหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เคยได้ยินไหมอ่ะ <coughs> หนาวมากๆ ออกมาเจออากาศปุ๊บ อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำมูกจะมาเลยนะคะ นี่ก็วันนี้พร้อมมากใส่เสื้อมาสองชั้น เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวต้องกลับไปเอาเสื้อ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะยังไม่ได้อ่านเมนต์นะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ พรใส่ถุงมือก่อนเพราะว่ามันร้อนมันไอ้นี่อากาศมันเย็นมาก อุ้ยตายแล้วมะลิดอกบานเต็มเลย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเอามะลิมาทัดหูดีกว่า เย็น บ้านใครปลูกทับทิมมั่งเอ่ย เอ๊ะรู้สึกบ้านครูพัดมีเนาะทับทิมเนาะ จำได้ว่ามีเนาะใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมครูพัด พัดมีใช่ไหมทับทิม โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวนะคะ ขอเข้าช่องแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ทักเพื่อนนะคะ เดี๋ยวทักเพื่อนก่อนเนาะ อย่างหนาวนะคะ หนาวเหน็บหนาวเหน็บ หนาวเหน็บหนาวเหน็บเดี๋ยวนะ ขอเข้าช่องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะกี่นาทีแล้วเนี่ย กี่นาทีดูก่อน7 นาทีนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอเข้าช่องก่อน7 นาทีอ่ะแสดงว่าเกิน5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวนะพรเข้าไปดูก่อนว่ากี่นาที จะกดไฮไลท์นะคะ8โอเคได้ละ กดไฮไลท์ได้ละ เมื่อกี้พูดเรื่องทับทิมเนาะ